สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้น้องอาก็มาถึงโรงเรียนแล้วค่ะ มาถึงโรงเรียนเจ็ดโมง เจ็ดโมงสิบห้าเนาะค่ะ ข้างนอกยังมืดอยู่เลยค่ะพี่น้อง อันนี้ อันนี้มันเป็นกระจกมองเห็นข้างนอก แต่ว่าข้างนอกมันมืด มันก็เลยมองบ่เห็นข้างนอกนะคะ รอเข้าห้องค่ะ ห้อง ห้องอีนางยังบ่ทันเปิด ปก ปกตินี่มานี่ห้องเปิดแล้ว อันนี้ห้องยังบ่ทันเปิด ยังบ่ทันมีผู้ใดมานะคะ Good morning. วันนี้วันศุกร์เรียนสุดท้ายเสาร์อาทิตย์หยุดค่ะ โอ้ยปากลอกพี่น้อง อาการ อาการภูมิแพ้อีนางกำเริบค่ะ ยังบ่ทันได้กินยา เพราะว่ารอ รอ รอกินยามื้ออื่น เพราะว่าวัน วันหยุดเนาะ เสาร์อาทิตย์ พอกินยาแก้แพ้ไปแล้วมัน มันเป็นเพลียๆแหม ก็เลยบ่อยากกินนะนะ ยังบ่อยากกิน รอมื้ออื่นก่อนจั่งกินค่ะ ปากแห้ง อาการแพ้กำเริบนี่ มันจะออกแดงแดง แดงจมูก ออกร้อน แสบ คันหน้า ออกแดง ออกร้อนหู คัน อาการแพ้กำเริบ มื้อนี้วันศุกร์ค่ะ เรียนตั้งแต่แปดโมงครึ่ง เรียนตั้งแต่จักโมงวะ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองสี่สิบจ้ะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้เรียนยาว วันศุกร์เรียนยาวอยู่
Spaserstokken. Og da har Eline Sundal lagd ein forestilling som aldri er blitt vist før, og i neste veke skal den på turné på sjukeheimane i Voss herad.
Et festdyr slippes ut av sin hule etter år i dvale. Så kjekt å endelig kunne få spille. Og så ekstra kjekt i dag å få lov.
ตอนนี้ก็ถึงช่วงพักเบรกค่ะพี่น้อง ตอนแรก อ่า ปกติจะพักเบรกตอนเที่ยง ตอนเที่ยง แต่ว่ามื้อนี้เขามี เขามีคอนเสิร์ต มีคอนเสิร์ตคน บ่แม่นว่าคอนเสิร์ตใหญ่ดอก มีคนมาเล่นดนตรีให้ฟัง ให้ฟังเนื่องด้วยอะไรก็บ่รู้แหละ <laughs> เกี่ยวกับ อ่า พระมหากษัตริย์ของ ของนอร์เวย์นะคะ มีพระมหากษัตริย์แล้วก็พระ พระราชินีที่ว่ารูปสอง สองรูปตั้งอยู่ อีนางขี้คร้านฟังก็เลยพา พาพี่ๆน้องๆย่างออกมาข้างนอกว่าสิพาย่างขึ้นไปข้างบนพี่น้อง ขึ้นไปข้างบนเทิง เทิงหลังคาเห็นบ่ ขึ้นไป มันจะมีบันไดขึ้นไปตรงนี้ค่ะ มันจะมีบันไดขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนเทิง เทิงหลังคาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนนะคะ ไปเบิ่งบรรยากาศวิวข้างบน มื้อนี้อากาศดีค่ะ บ่ค่อยหนาว มีแดด มีแดด อากาศปลอดโปร่ง ท้องฟ้าฝั่งทางพู้นก็ครึ้มๆจักหน่อยพี่น้อง ก็เลยว่าสิพาย่างขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นบันไดขึ้นไปเทิงหลังคา เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆข้างล่างก่อนเด้อ อันนี้ในเมือง Voss ค่ะ เมือง Voss ที่นางมาเรียน อันนั้นจะเป็นโรงแรมเก่าหลายสิบปีแล้วพี่น้อง เป็นโรงแรมเก่า อันนี้สถานีรถไฟที่นางเดินทางไปกลับระหว่างไปโรงเรียนกับไปบ้านนะคะ ส- สถานีรถไฟแล้วก็จะมีสถานีรถบัสตรงนั้น นี่บรรยากาศค่ะ ไปขึ้นไปย่างขึ้นไป อีนางยังบ่เคยย่างขึ้นไปจักทีดอกค่ะ ครั้งนี้ครั้งแรกคือกัน บ่ทันมีเวลาขึ้นไปจักเทื่อ มันจะมีบันไดขึ้นไป ขึ้นไปชมวิวข้างบนพี่น้อง นี่ชื่อโรงเรียนอีนางนะคะ Voss Kulturhus ขึ้นมาบรรยากาศข้างบนพี่น้อง มื้อนี้เรียนบ่ค่อยเครียดค่ะพี่น้อง มื้อนี้อาจารย์ อาจารย์สอนผู้หญิง เขาเล่าเป็นคนตลก แล้วก็สำหรับอีนางคิดว่าเรียนบ่ยากดอกค่ะ ไปเรื่อยๆ เพราะว่านางก็ฝึกฝนตัวเองมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ โอ๊ย ย่างไปเว้าไป ขึ้นมาคนอ้วนพี่น้อง ขึ้นมาแป๊บนึงก็เมื่อยแล้ว เดี๋ยวจะพาขึ้นมาข้างบนนะ ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วค่ะ ข้างบนมันจะเป็นสนามหญ้าจั่งซี้ อันนี้เทิงหลังคาค่ะพี่น้อง โอ๊ยเมื่อย โอ๊ยย่างขึ้นมาแค่นี้ก็เมื่อย คน คนอ้วนเนาะ บ่ค่อยได้ออกกำลังกายพี่น้อง คันว่าช่วงที่หมอกลงนั้นบ่ได้พาขึ้นมา หมอกลงนั้นงามงามเลยพี่น้อง ช่วงหมอกลง ฝั่งน้ำพุนจะเป็นหมอกเบิดเลย อันนี้เทิงเทิงเทิงหลังคาได้นี่ เขาเอาดินมาลงแล้วก็เอาหญ้ามาปลูกเทิงหลังคาพี่น้อง ได้ยินเสียงลมหายใจข่อยบ่ข่อยเมื่อย ย่างขึ้นบันไดเมื่อยย่างไปเว้าไปมันเมื่อย ก็เฮ็ดรั้วกั้นไว้นำ พี่น้อง นี่ค่ะบรรยากาศ อันนี้จะเป็นทางย่างให้คนย่างเล่นย่างออกกับอ๋อย่างออกกำลังกายพี่น้อง เห็นบ่ พูนพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนั้นพู้น เมือง Voss เป็นเมืองใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง เป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองใหญ่แล้วก็ ของของอยู่เมือง Voss แพงอยู่ ทุกอย่างแพง แพงคัก แฟนแฟนแฟนหนูบอกว่าคันบ่คันบ่จำเป็นก็ บ่ต้องซื้อหยังอยู่ Voss คันอยากซื้อหยังอยากได้หยังก็ขับรถ ไปพู้นบาลาเกนพี่น้อง หรือบ่ก็ โอซาเน่มันจะถูกกว่านะคะ แพงบ้านเบิ้นอพงอพาร์ตเมนต์ห้องส่งห้องเช่าก็แพงแพงเบิด แพงซุอย่าง เมื่อวานฝนตก ตก ตก ตกเบิดมื้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ตก <laughs> ดีอยู่ที่มื้อนี้ฝนฝนบ่ตก อีนางมาเรียนฝนบ่ตกมื้อนี้ก็ดีอยู่ งามเนาะพี่น้อง ต่างประเทศงามงาม หาโรงแรม โรงแรม หลายสิบปีมาแล้วนั่น จักปีแล้วจักปีแล้วดุ โรงแรมเก่าแต่ว่าเบิ่งสภาพเถอะยังใหม่อยู่เลย อา ตรงนี้มันจะเป็นสถานที่เที่ยวที่ให้คนขึ้นกระเช้าขึ้นไปพี่น้อง กระเช้า กระเช้า เห็น เห็นกระเช้าบ่ กระเช้าจะขึ้นไปเทิงพู้นเทิงเขาพู้นน่ะ ช่วงหิมะตกก็ช่วง winter ช่วงหิมะตก นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวกันหลาย เขาจะขึ้นไปเล่น อ่า ขึ้น ขึ้นไปเล่นสกีกันเทิงพู้นแหละพี่น้อง เนี่ยขึ้น ขึ้นทางนี้ จ่ายเงินขึ้นไปปู๊ดขึ้นไป บางคนก็ขึ้นไปเบิ่ง ไปชมบรรยากาศซื่อๆแล้วก็กลับลงมา ค่าขึ้นเสียเงิน เสียเงินเท่าใดบ่รู้ค่ะบ่เคย สามีบ่เคยพาเที่ยว <laughs> สามีบ่เคยพาเที่ยวอิหยังแบบนี้พี่น้อง <laughs> สามีข้อย <laughs> เลาเฒ่าแล้วเนาะเลาแก่แล้วเลาไปเที่ยวเลาก็ไปแบบพวก เอ่อ hytta camping campingvogn ที่ว่า อีนางมี อีนางมีกับสามีแล้วเลาจะซื้อเอาไว้ แล้วเลาก็จะไปเที่ยวไปพักผ่อนจั่งซี้ ไปพบปะหมู่เลาจั่งซี้นะพี่น้อง เออ งามบ่พี่น้องงามเนาะ มื้อนี้บ่ได้ห่อหยังมากินค่ะ ช่วง อ่า พักเบรกครึ่งชั่วโมง อาจารย์ปล่อยให้มาเบิ่งคอนเสิร์ตหรือว่าผู้ใดสิไปใดสิไปกินหรือสิไปนั่งเล่นอยู่ไสก็ไปนะอีนางก็เลือกพาพี่ๆน้องๆขึ้นมาข้างบนนะคะ ขึ้นมาเบิ่งอีนางนางก็เพิ่งเคยขึ้นมาคือกันพี่น้องขึ้นมาเพิ่งเคยขึ้นมาครั้งแรก อากาศบ่ค่อยหนาวดอกค่ะอีนางก็ใส่มีเสื้อแจ็คเก็ตตัวใหญ่เนี่ยตัวหนึ่งข้างในข้างในข้างในเป็นเสื้อเป็นเสื้อเอ่อ เป็นเสื้อ เป็นเสื้อเป็นเสื้อเกินเสื้อหยังวะเสื้อแจ็คเก็ตใส่ใส่เล่นธรรมดาพี่น้องบ่ได้กันหนาวกันหยังดอก แดดอ่อนๆบ่ค่อยแรงปานใดค่ะ มาทักทายพี่ๆน้องๆพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่ง สถานที่บรรยากาศที่ ที่นางเรียนเนาะค่ะเนาะนางก็เรียนนี่ก็ได้มาเรียนมาแปดแปดอาทิตย์แล้วค่ะ เรียนแปดอาทิตย์ เรียนจบอ่า ตอนนี้เรียน อาร์ เอ็น อยู่ อาร์ เอ็น จบจบ อาร์ เอ็น สิบห้าอาทิตย์ เพราะว่าเล่มหนึ่งมันมีสิบห้าบท เรียนบทเรียนบทละอาทิตย์นะคะ เรียน อาร์ เอ็น จบสิบห้าอาทิตย์แล้วก็สอบ สอบแล้วก็คันผ่านก็ ต่อ อาร์ สอง เอ สอง นะ เอ สอง หรือ อาร์ ทู นะคะ นั่นแหละ นางก็อยากเฮ็ดงานแล้วล่ะค่ะบ่อยากอยู่ซื่ออยากมีเงินอยากมีรายได้แล้วล่ะแต่ก็ต้องรอเรียนให้จบก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หมุนกล้องเร็วบ่หมุนกล้องเร็วไปก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ความเคยชินน่ะนะ <laughs> อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนี่ตรงเนี้ย ปั๊มน้ำมันขับรถเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในร้านไทยจะอยู่ฝั่งเข้าเข้าไปอีกพี่น้องร้านไทย ร้านอาหารไทย ร้านขายของชำร้านไทยร้านของคนไทยค่ะ มาสิลงไปแล้วจะไปพาพี่น้องไป ไปเบิ่งคอนเสิร์ตอีกจักอีกจักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเนาะค่ะคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศ บรรยากาศเอ่อในเมือง Voss ที่อีนางเขามาเรียนนะคะขากลับอีนางก็เดินเดินข้ามฝั่งไปไปขึ้นรถไฟตรงนู้นแหละพี่น้องขึ้นรถไฟรถไฟรถไฟก็จะแล่นไปทางพู้นกลับบ้านกลับบ้านอีนางเนาะคันว่าคันว่ารถไฟแล่นไปทางพู้น ก็จะไปเอ่อออสโล ไปออสโลไปเมืองต่างๆอ่ะไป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 ออสโลไปทางพี่ไปกูนไปกูนก็ไปก็ไปทางพี่ขึ้นขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟอยู่นี่ได้คือกันประมาณสี่ห้าร้อยโครนพี่น้องแต่ว่าสามีกับอีนางขับรถไปมีรถเนาะค่ะขับรถไป บ่ได้ สะดวกกว่านะ ไปพากันย่างลงไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคอนเสิร์ตอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจั่งใดก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะน้องพามาเที่ยวพามาชมเมือง Voss นะคะแล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวไปเบิ่งคอนเสิร์ตอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะก่อนปิดคลิปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวไทยนอร์เวย์นะคะ <laughs>
Gøyr fekk frå mor sin song ved Volla. Dei mjuke ord til hjarta gjekk, dei kunne gråten stansa. Dei sulla meg så underlig, så stilt, stilt og mjukt en song. Må få stemmeskjell. Dei sulla meg så underlig, så stilt og mjukt eg dei synte meg ein fager lyd ifrå vår vesle stova. Den vegen ser eg enno titt når eg fer auga Der stend ein engel smiler som berre ei kon smil.